สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของแจ็คไรเดอร์และพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกความรู้สึกครับเพราะเราคือ The Coach ห้องที่ปรึกษาครับ วันนี้ผมมีคุณแม่ที่อยากจะมาปรึกษากับโค้ชที่ปรึกษาของเราคุณแม่อยากมาระบายพรั่งพรูความน้อยอกน้อยใจครับเพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยรู้สึกว่า ไอสิ่งที่เคยคิดไว้ว่าหลังจากใช้ชีวิตคู่ไปเรื่อยๆมีครอบครัวแล้วอยากได้ฟีลแบบคำว่ารักเราไม่เก่าเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเก่าลงเก่าลงทุกวันครับแล้วก็ความสัมพันธ์ที่คิดว่ามันจะหวานหอมมันจืดมากจนคุณแม่วันนี้ ไปถึงจุดที่คิดว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่ คนอื่นๆจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นความน้อยใจความ ปวดในหัวใจนะครับวันนี้คุณแม่จะได้มาระบายกับพวกเรานะครับต้อนรับนะคุณแม่น้ำหนึ่งนะครับคุณวราพรเพชรจรูนครับแม่น้ำหนึ่งสวัสดีครับนะฮะวันนี้แม่น้ำหนึ่งจะได้คุยกับโค้ชที่ปรึกษาของเรานะครับต้อนรับครูเคสครับดร.เนตรปริยามุสิกชัยชุ่มชัยโยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เอาล่ะนะฮะแม่หนึ่งพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
20 นาทีนะครับเป็นของแม่หนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วเราปรึกษาครูเคสกันครับ
ค่ะ ก็คือว่าตัวเราอ่ะเป็นคนชอบเที่ยวชอบไปไหว้พระนะคะแบบ อยากไปไหนก็ได้วันหยุดอย่างเงี้ยแต่คือไม่มีโอกาสที่จะได้ไป เวลาเราจะไปอย่างเงี้ยถ้าจะบอกแฟนที่บ้านปุ๊บเขาจะบอกว่า ไปทำไมรถติดคนเยอะทำไมไปวันอื่น ก็คือวันอื่นคุณต้องลางานแต่วันเนี้ยเป็นวันหยุด
ก็คือ ตัวคุณสามียังทำงานประจำอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลย5 วันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ละ
ใช่ค่ะ
จะว่างแค่เสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ฮะทำอะไรฮะทุกวันนี้
คือคุณแม่เปิดร้านอาหารตามสั่งค่ะแต่คุณแม่มีลูกจ้างอยู่ที่ร้าน
เพราะฉะนั้นคุณแม่จริงๆไปวันไหนก็ได้
ใช่ค่ะคุณแม่ไปได้ตลอด
แต่ว่าเอาละในเมื่อคุณสามียังทำงานอยู่ก็เสาร์อาทิตย์นี่แหละคือวันของเราแต่กลับกลายเป็นว่า
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ คือเขาไม่ไปเขาจะบอกว่ารถติดไปนู่นคนก็แย่งกันกินที่อยู่ก็ไม่มีที่จะอยู่อย่างเงี้ยต้องไปแย่งกันทุกอย่างคือเหนื่อยกับการขับรถ ทำงานก็เหนื่อยแล้วอยากพักผ่อนก็สรุปว่าคือไม่ได้ไปไหนเลย
เขาอยากอยู่บ้าน
ใช่เขาอยากอยู่บ้านบางทีอ่ะเราอยากไปเขาไม่ไปผลสุดท้ายเราโมโหก็ขึ้นรถของเราไปคนเดียวอย่างเงี้ย ก็ไปคนเดียวได้แต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งลูกอยู่อย่างเงี้ย เราบอกลูกลูกก็พาไป
อืม
แต่จริงๆอ่ะเราก็อยากให้เขาพาไปแต่คือเขาไม่พาไปยิ่งแบบถ้าช่วงเทศกาลไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
คือไม่มีโอกาสได้ไปไหน
เพราะเขาก็จะบอกว่าไปคนเยอะแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวอยู่บ้านดีแหละเออ
ใช่ใช่ ใช่บางทีอาจจะเปิดเฟซขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้องไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวทะเลปุ๊บอยู่ดีๆใช่โทรไปถามน้องอ้าวไปทำไมไม่ชวนอ้าวนึกจะมาก็มาเลยเออก็เลยบอกว่าทำไมคนที่บ้านเราไม่เป็นอย่างนี้มั่ง
เอาไปเช็ค อืม
นึกอยากจะชวนไปไหนก็ไปเออต้องให้เราเอ่ยปากพอเราเอ่ยปากคือก็ไม่ได้ไป
เออ
พอไม่ได้ไปก็ทำให้เรานอนคิดนั่งคิดแล้วไม่ได้ไปเป็นเพราะอะไรทำไมไม่อยากไปแต่เราอะอยากไปนะเออแต่คุณไม่อยากไป
คิดมากน้อยใจไปถึงขนาดไหนแม่
แบบบางทีก็เออเยอะอะค่ะบางทีก็นอนร้องไห้ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมแบบว่า ทำไมไม่เป็นแบบว่าเออเหมือนคนอื่นเขา อย่างแบบมีปัญหาว่าโบนัสจะออกอย่างปุ๊บ จ่ายโบนัสให้เรา ถามว่าไม่พาเราไปเที่ยวหรอ ไม่พาเราไปกินนู่นกินนี่มั่งหรอเออทำไมอ่ะก็ให้ไปแล้วอยากจะไปไหนก็ไป อยากจะกินแล้วก็ไปซื้อก็เลยบอกว่าทำไมไม่เหมือนคนอื่นน่ะเขาให้แล้วอย่างน้องเนี่ยได้โบนัสจากสามีแล้วสามีพาน้องไปเที่ยวพาไปช้อปปิ้งพาไปไหนตอนไหนแต่คือพอให้เราแค่นั้นก็คือจบคุณจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณแต่สิ่งที่เราอยากได้คือไม่ใช่ตรงนั้น
เราอยากได้โมเมนต์กับ
ใช่เราอยากได้ moment อยากได้ความสุขแต่สิ่งที่เราได้รับมาคือมันไม่ใช่ความสุขที่เราอยากได้จริงๆ
ไปถึงขนาดถ้าคิดว่าถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีฉันอยู่
ใช่บางครั้งก็คิดนะคะว่าแบบว่าถ้าแบบนี้นะคุณแยกกันอยู่เลยดีกว่าไหมเออเงินเราหาเองได้นะเออไม่จำเป็นหรอกคุณอยู่เหมือนเป็นภาระเราเช้ามาเราต้องหาข้าวให้กินซักผ้ารีดผ้าทุกอย่างแต่คุณกลับจากทำงานมาปุ๊บคุณทำอะไรคุณดูแลต้นไม้
โอ้
คุณไม่ได้สนใจเราเลยคุณดูแต่ละต้นไม้คือเหมือนคิดว่า
โอ้โห แม่
ชีวิตคุณรักต้นไม้มากกว่าเราเหรอ บางครั้งคิดใช่เคยแบบว่าแบบบางครั้งบอกว่าไปนอนกับต้นไม้เลยไหม
เคยคิดไปถึงแบบนั้นด้วย
อ่า
โอ
แต่เวลาเขาย้อนกลับมาปุ๊บเดี๋ยวจะเอาทิ้งให้หมดเลยเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็เงียบ
้ ย
คือเราก็ทำอะไรไม่ได้
เราก็รู้ว่านั่นก็คือความสุขเขาเราก็ไม่อยากทำนะความจริงนะถูกต้องไหมแม่แต่แค่ก็น้อยใจอ่ะพูดตรงๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
น้อยใจเป็นอะไรที่น้อยใจมาก
ม แต่จนถึงวันนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้น
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะคือปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
ต้องสื่อสารกันแล้วแต่ว่ายังไงดีอะไปที่ครูเคสดีกว่านะฮะครูเคสครับเห็นหัวใจ
ค่ะ
คุณแม่แล้วเนาะ
เข้าใจเลย
โอ้โหอ่ะงั้นต้องให้คำปรึกษาครับครูเคส
เข้าใจเลย <laughs> เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆบ้านนะ
ครับ
ทีนี้คุณแม่คุณแค่อยากจะให้มองอย่างนี้ว่าคือคนเราเนี่ยถ้า เขาอยู่ในสภาวะซึ่งแบบมันกระปี้กระเป๋า สนุกสนานนะคะพอ แฟนชวนไปเที่ยวเนี่ยนะคะก็อยากไปดิเพราะมันกำลังกระปี้กระเป๋ามันอยากไปนะคะแต่ถ้าหากว่าสามีคุณเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะเขาเพลียมากนะเพลียทั้งร่างกายและจิตใจเพลียหัวสมองเพราะทำงานมา5วันนะคะ พอถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่อยากรับรู้อะไรเขาอยากพักนะคะ
โอ้ยครูเคสเห็นภาพเลยเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่างานอดิเรกที่พ่อมีความสุขคือการดูแลต้นไม้
ใช่
คือการอยู่กับอะไรที่ไม่มีเสียงตอบโต้มาไม่ต้องมาฟังใครไม่ต้องอะไรอันนี้ชัดเลยนะครูเคส
ใช่เพราะฉะนั้นคุณแม่อย่าเพิ่งไปน้อยใจต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเขาไม่มีทางรักต้นไม้มากกว่าคุณนะไม่มีทางนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะชวนนะคะชวนให้ลองมองว่าแบบทำไมชวนแล้วไม่ไป
โอ้
เพราะว่าคือเขาอาจจะมีความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจในจากที่ทำงาน
อื โอ้เห็นภาพเลย ครับ
นะเป็นไปได้ไหม
ครับ
นะคะทีนี้พอมาถึงเสาร์อาทิตย์ปั๊บเนี่ยเขาก็อยากจะนอนพักคือฉันไม่อยากรับรู้ฉันไม่อยากคิดฉันไม่อยากจะเจอคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขา มีสิทธิ์ที่จะไม่ไปไหนเลยสักอาทิตย์หนึ่งนะคะคุณแค่กำลังจะแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าเขาเป็นคนซึ่งจะทำอะไรจะไปไหนเนี่ยต้องมีการวางแผนก่อนล่วงหน้าใช่หรือไม่
อ่าใช่ค่ะแต่คือ
เขาไม่ใช่คนปุบปับไปใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่คนปุบปับไปแต่พอเราวางแผนปุ๊บเนี่ยเราวางไว้ปุ๊บอ่ะ
ค่ะ อืม
ต้นปีเราจะไปกลางปีคือให้วางแผนล่วงหน้าเลยครึ่งปีอะสรุปประเด็นคือไม่ได้ไปเหมือนเดิม
อืม เพราะว่าขณะที่เราวางแผนเนี่ยเราไม่ได้บิ้วอ่ะมันต้องบิ้วอารมณ์ด้วยสิ
คือแบบมันไม่ใช่อ่ะคือเราอยากให้เขาหาสถานที่แบบไปเที่ยวเขามัวแต่ให้เราหาอย่างเดียวอ่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะหาไง
คือเหมือนหนูความรู้สึกของเราว่าเขาไม่อยากไปเที่ยวมากกว่า
ไม่อย่าเพิ่งสรุปความอันนี้ก็เรียกสรุปความด้วยความน้อยใจว่าเธอไม่เห็นความสำคัญของฉันใช่ไหมครูเคสแค่ชวนมองว่าเขาเหนื่อย นะคะดังนั้นถ้าเราจะงัดใครสักคนหนึ่งซึ่งมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วมันไม่อยากเจอมนุษย์น่ะนะคะเราก็ต้องค่อยๆบิ้วก่อนวางแผนล่วงหน้านะค่อยๆบิ้วนี่พ่อมาดูนี่แม่เจอที่พัก2ที่นี่พ่อว่าอันไหนดีกว่ากันเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องค่อยๆบิ้ว นะคะแล้วก็มีอะไรคืบหน้าก็มา inform มาบอกกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือเคยลองแล้วแต่ไม่เขาบอกแล้วแต่คุณ
อืม เออ
เคยเอามาให้ดูแล้ว
ใช่
อ่า
เดี๋ยวฉันว่าสองที่นี้น่าไปมาก
อ่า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 
ก็คือเปรียบเทียบว่าอาจจะไปไหนดีไปนี่ดีไปนั่นดีแล้วแต่คุณคุณอยากไปตรงไหน
อ่า อ่า
แต่พอเราบอกปุ๊บอ่ะ มันก็จะมีปัญหาว่า ไอ้นั่นดีไหมไอ้นี่ดีไหม
อ่า
สุนัขเข้าได้ไหม คือเราก็บอกว่างั้นคุณก็หาเองพอหาเองสรุปคือเขาก็ไม่หา
อ่า เออ
จนกระทั่งผ่านไป1 ปีก็คือไม่ได้ไปไหน ก็อยู่แต่ในบ้านอย่างนั้น
เออ
ใช่สรุปว่าคือเราก็ไปเที่ยวแต่กับเพื่อนอย่างเดียว
คืออย่างนี้ อืม
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาถึงบอกว่าให้คุณเป็นคนหา
เขาบอกว่าเหมือนจะ กลัวไม่ถูกใจเราแต่พอเราหาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีประเด็นขึ้นมาเหมือนไม่อยากไปอ่ะตั้งประเด็นขึ้นมาตั้งแง่ขึ้นมาทันที
ค่ะ อะไรทำให้เขากลัวคุณไม่ถูกใจคะ
เขาบอก สถานที่ไม่สวยมั่งไม่ถูก
ไม่ เขากลัวคุณไม่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเขากลัวคุณไม่ถูกใจเพราะเขาคิดว่าเมื่อคุณไม่ถูกใจแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ปกตินะคะปกติก็เป็นคนที่ว่า
ไม่ถูกใจ
ไม่ด่า ใช่คือเป็นคนที่ว่าไม่ด่าไม่อะไรทั้งนั้น ถ้าไม่พอใจเราจะอยู่เป็นโลกส่วนตัวคือเราจะเงียบไม่พูดเลย3 อาทิตย์ก็ไม่คุยมาแล้ว
นี่ไง
จะเป็นคนที่เงียบฉันอยากจะคุยเมื่อไหร่ฉันก็
นี่ไงคะ
เนี่ย
คุย
นี่ไงคะนี่คือพฤติกรรม
น่ากลัว
แต่คือกับข้าวหาให้กินเสื้อผ้าซักให้หมดแต่แค่ไม่คุยอย่างเดียว
นี่คือพฤติกรรม แล้วถ้าเผื่อว่าสามีทำอย่างนี้กับคุณคุณจะรู้สึกอย่างไร
ก็ถามว่าเป็นยังไงก็ปกตินะคะ <laughs> เหมือนจะชิวๆเพราะว่าเหมือนเขาไม่แคร์เราเราก็เลยชิวๆไปเลย
ไม่ใช่ไม่แคร์ค่ะคือคุณแค่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าที่สามีคุณเขากลายเป็นคนที่เงียบกริบแล้วก็ไม่มีไอเดียไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าระเบิดเวลาจะระเบิดเมื่อไหร่ค่ะ นะคะเพื่อ play safe ก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันใช่ไหมแต่นี่พอคุณเริ่มเสนอมาเฮ้ยมันอาจจะแบบใกล้เคียงกับความคิดเขาเขาก็เลยเริ่มเสนอความคิดเห็นของเขาบ้าง นะคะแต่ที่จะชวนมองนี่ก็คือว่าการที่สามีเงียบไปหรือว่าไม่จอยอะไรกับเราเลยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยเราทำตัวเหมือนระเบิดเวลา นะคะ
ไม่นะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบคุยแต่เขาไม่คุยกับเราเดี๋ยวนี้
อ้าว คุณ ไม่ใช่ระเบิดเวลาแปลว่าอะไรแปลว่าอยู่ดีๆคุณไม่คุยกับเขา3 อาทิตย์เนี่ยมันไม่สนุกนะคะ แล้วสามีจะต้องอยู่ในสภาวะอึดอัดใจ3 อาทิตย์เนี่ยอยู่ดีเมียไม่คุยด้วยเนี่ยคุณพยายามมองปัญหาฟากคุณฟากเดียวแต่คุณไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของตัวสามี นะคะเท่าที่ฟังเนี่ยดูเหมือนว่าคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้มนุษย์เราเปลี่ยนตลอดนะคะ ไม่ได้แปลว่าไม่รักนะคะมนุษย์เนี่ยความต้องการมันเปลี่ยนตลอดค่ะวันนี้อยากกินไอ้นี่พอไปซื้อมาแล้ววันนี้มันไม่อยากกิน ความต้องการมันเปลี่ยนแปลงได้แต่คุณเป็นคนด่วนสรุปความว่าฉันเชิญเธอชวนเธอไปแล้วเธอไม่ไปแปลว่าเธอไม่รักฉันแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแค่มีความรู้สึกว่าที่สามีเขาไม่เสนอความคิดเห็นเลยเนี่ยเพราะกลัวระเบิดเวลา แต่เมื่อสบายใจก็เริ่มอ้าปากพูดบ้างเอาท่าทางจะนะลองเสนออันนี้สิท่าทางเมียน่าจะโอเคอย่างเงี้ย แล้วลองนึกถึงภาพคนที่จะต้องอยู่กับ ความกลัวอยู่ตลอดนะคะเขาก็รู้สึกอึดอัดและไม่มีความสุข
อันนี้ผมขออนุญาตสะท้อนแบบมุมมองผู้ชายนะคุณแม่เนาะ ผมก็กลัวเหมือนกันนะที่คุณแม่เล่าเมื่อกี้ว่า พอเขาเริ่มอ้าปากบอก เอ้ยแล้วสัตว์เลี้ยงเขาได้ไหมเอ้ยแล้วเรามันจะไปตรงไหนอะไรยังไงความกังวลของเขาเริ่มจะอ้าออกเพราะเขาเห็นคุณแม่กระตือรือร้นแล้วคุณแม่ก็ตอบกลับว่างั้นคุณหาแล้วกัน ผมกลัวนะคุณแม่แล้วผมก็ไม่สบายใจเลยที่จะได้คำตอบแบบนี้เพราะว่าฉันแค่เริ่มจะแสดงความกังวลในใจฉันเพราะทุกคนมีความกังวลหมด
ไม่แต่จริงๆแล้วคือเราอะอยากให้เขาเป็นคนหามั่งไม่ใช่ว่าให้เราแต่หาอย่างเดียวจะไปไหว้พระเราก็ต้องเป็นคนพูดเขาไม่เคยชวนแม้แต่ครั้งเดียวว่าเอ้ยวันนี้ไปไหว้พระกันนะเออวันนี้ไปทำบุญกันนะ ไม่เคยมีแต่เราไปไหว้พระนะ
เขา ชอบไหว้พระไหมอ่ะ
เขาชอบไหว้พระไหมคือมีความรู้สึก
คุณแม่เคยชวนเขาไปซื้อต้นไม้ไหม อ้าวไปตลาดต้นไม้เฮ้ยเพราะว่าตลาดต้นไม้มีคาเฟ่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเคยลองแล้วพอไปต้นไม้ปุ๊บไปปั๊บปรากฏว่าต้นไม้ที่บ้านนี่คือล้นล้นบ้านเลยตอนนี้แทบจะไม่มีที่อยู่แล้ว
เอาคุณแม่ ความสุขที่มันจะต้องหาทางลงร่วมกันนะครับบางทีผมว่าก็ต้องแชร์ moment ที่หนึ่งต้องรู้ใจเขาว่าเขาอยากทำอะไรถ้าเขารักต้นไม้เขามีความสุขกับการต้นไม้แล้วคุณแม่รักอะไรคุณแม่รักคาเฟ่คุณแม่อยากเช็คอินบ้างคุณแม่นู่นนี่นั่นโน่นมันเป็นไปได้ไหมแม่หาทางที่มันจะไปด้วยกันได้
คือเราไม่ว่าเรื่องปลูกต้นไม้รักต้นไม้อ่ะคุณรักต้นไม้จริงบางทีอ่ะบางครั้งเราเข้าใจนะเหมือนคุณรักต้นไม้มากกว่าเรา
ผมว่าบางทีแม่มองต้นไม้แม่หมั่นเคี้ยวอ่ะเอาจริงๆอยากจะเข้าไปหยิกมันจริงๆเลยมันอะไรนักหนาเนี่ยอยู่กับต้นไม้
ก็เอาง่ายๆนะพี่แจ๊คบอกว่า เปิดประตูรถมาปุ๊บ เข้าบ้านดูต้นไม้ก่อนเลยอันดับแรก คือไม่ดูคนไม่ถามคนดูต้นไม้ก่อนนะทำไมอ่ะ แค่คาเฟ่แค่ตรงนี้คุณยังพาฉันไปไม่ได้ฉันจะต้องไปกับ้เพื่อน
โอ เออเออ
ไม่เป็นไรฉันไปกับเพื่อนก็ได้ อยากกินอะไรอ่ะคือต้องบางครั้งอ่ะเราอยากถามเขาว่าจะกินอะไรอยากกินอะไรปรากฏว่า แล้วแต่คุณ เราก็อยากให้เขาคิดบ้างไม่ใช่ให้เราคิดอย่างเดียวคือเหมือนเราเป็นผู้นำตลอด
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาคิดแล้วเขาคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วบางทีเนี่ยเราก็ลืมใส่ความหวานชื่น นะให้แก่กันหรือกันหรือเปล่า นะมีแต่ความคาดหวังหรือเปล่า นะคะผู้ชายที่โดนฝ่ายหญิงคาดหวังมากๆเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มแบบกลัวระเบิดเวลาจะลงเมื่อไหร่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง play safe ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณนะฝ่ายหญิงก็มานั่งน้อยใจว่าเธอไม่เคยคิดอะไรเพื่อฉันเลยไม่ใช่เพราะเขากลัวค่ะ เขากลัวบรรยากาศอึมครึมเนี่ยเป็นอะไรที่ผู้ชายกลัวที่สุด
แล้วทำไมเขาไม่เหมือนสามีของคนอื่นมาคะอยู่ดี
โอ้ยคุณแม่
อ่ะอยู่ดีอ่ะอยู่ดีนึก
ตอบแทนผู้ชายเลยนะ คุณแม่เอาผมไปเปรียบเทียบกับผู้ชายคนอื่นนะ
เหมือนสามีเพื่อนอย่างเงี้ยอันนึกวันดีคืนดีเฮ้ยเอ้ยไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านึกจะไปก็ไปเลยเก็บเสื้อผ้าไปกันเลยเงี้ยแต่ของเราไม่มี
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะเพราะว่าเพื่อนคุณแม่เขามีปฏิกิริยาอย่างไรกับสามีเขาคะ
ก็ครอบครัวเขาดีนะคะ คือแล้วยิ่งสามีของเพื่อนอะปุ๊บพอเพื่อนบอกว่าจะไปนู่นโอเค รีบเก็บกระเป๋าเลยเช้ามาไปกันเลย
วิธีพูดเขาพูดยังไงคะ
คือเขาพูดปกติค่ะแต่คือสามีเขาตามใจภรรยามาก
คุณแม่อย่ารีบด่วนสรุปนะคุณแม่ลองไปสังเกตพฤติกรรมนะคะของเพื่อนๆที่ดูเขาหวานแหววเนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมมันต่างกันคือถ้าเราสามารถทำให้คู่ของเราเนี่ยมีความสบายใจนะคะเขาก็อยากจะทำนู่นทำนี่กับเรานะแต่ถ้าบอกว่าเราไปสร้างบรรยากาศให้รู้สึกว่า อะไรอะเหมือนเขาถูกตีกรอบละติดคุกละนะหรือว่าทำอะไรก็ไม่โดนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็กลัวระเบิดเวลานี่แหละ
อืมอยากถามคุณแม่เลยว่าครั้งสุดท้ายที่คุณแม่ชมสามีอ่ะ ชมเรื่องอะไร
เคยชมอะไรไหม ก็เอาง่ายๆคือก็โอเคนะเขาก็ดูแลแม่เขาดีอะไรเงี้ยแล้วบอกโอเคเป็นลูกคนนึงที่ดี ให้เงินเดือนแม่ถามเราว่าให้เงินเดือนแม่ได้ไหมถ้าแต่งงานด้วยกันแล้วบอกอ้าวทำไมจะให้ไม่ได้โอเค
อันนั้นไม่ใช่คำชม
อืม อืม
คำชมนะคะ
ชม
แบบเอ้ยเสื้อใหม่หรอเฮ้ยสีเนี้ยพี่ใส่แล้วขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกคำชม
ใช่ไหมแม่
ก็คือเอาง่ายๆไม่มีเลยพูดอย่างนี้
ในเมื่อไม่มีอันนี้ตรงกันข้ามเราเนี่ยเคยอ้อนสามีบ้างไหม
เคยไหมเคยนะคะแต่สามีเฉย
ไหนลองอ้อนมาสักเรื่องเนี่ยน้องทำให้ดูดิ
ไม่ใช่ว่าคุณเขาอยากไปตรงเนี้ยพาเขาไปหน่อยอย่างเงี้ย สามีตอบว่าคนเยอะไม่ไป เบื่อขับรถรถติด
ก็อย่างที่บอกไงคะว่าคนบางคนเนี่ยจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
อืม
ใช่ไหมอย่างเนี้ยบอกให้พาไปหน่อยเนี่ยแสดงว่าไม่ได้บอกล่วงหน้า
ก็คือเราพูดเนี่ยพูดก่อนที่เขาจะหยุดด้วยค่ะ
อืม
ก่อนจะวันหยุดด้วยแต่คือพูดมาแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาไม่พาเราไป
ต้องไปเรียนวิธีอ้อนมากกว่านี้นะคะ
เออเออก็ผมเข้าใจมุมคุณแม่เหมือนกันนะฮะเท่าที่นั่งคุยมาเพราะว่า เราก็มนุษย์โซเชียลเนาะพอเห็นคนอื่นเป็นนู่นเป็นนี่ดีนู่นดีนี่เราก็อยากให้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราบ้างเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าเชื่อไหมคุณแม่จากประสบการณ์ผมมาหลายครั้งที่เราเห็นคนอื่นในโซเชียลตลอดเวลาเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้นะครับ ในทริปนั้นอาจจะไม่ได้มีความสุข ไปเยอะกว่าเท่าที่เราอยู่บ้านกับสามีและสามีนั่งดูต้นไม้คุณแม่ก็เปรียบเทียบตลอดเวลาว่าบ้านนู้นเขาดีกว่าบ้านนี้เขาดีกว่า
ครูเคสเชื่อว่าบางทีเราเผลอโดยคำพูดเราอะเป็นการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นสามีก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ใช่ฮีโร่ของคุณละเขาไม่ได้ อะไรมีความสำคัญอะไรสำหรับคุณ เพราะว่าถูกเปรียบเทียบตลอดนะคะเขาก็รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าเราไปเรื่อยๆอะนะแล้วคุณยังอยากจะให้ทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรในเมื่อคุณเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นเอง นะชมก็ไม่ชมไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังเป็นฮีโร่เหมือนสมัยจีบกันใหม่ๆอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าคุณแม่รู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกน้อยใจอยู่อะค่ะ ถามว่าเป็นคนที่ขี้น้อยใจไหมขี้น้อยใจมาก
ครูแค่ขอถามคุณแม่คำถามหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปชวนสามีว่าพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่หน่อยเนี่ยนะคะสามีมองมาเห็นอะไร
หน้าเรา
หน้าเป็นอย่างไรคะ
คือเราก็ยิ้มนะเวลาเราอยากให้เขาพาไปไหนอะเราก็จะมองแบบยิ้มนะเอ้ยพาฉันตรงนี้หน่อยต่ออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเขาเห็นหน้าเรายิ้มแล้วในใจเขาคิดว่าอย่างไรคะ
ในใจเขาคิดว่าคิดอย่างเดียวรถติดเบื่อขับรถเหนื่อย
เขาน่าจะคิดว่าบรรยากาศภายในรถจะเกิดอะไรขึ้นคะเขาพูดออกมาตรงๆไม่ได้เพราะระเบิดเวลาจะทำงานทันที เขาก็เลยต้องอ้างอะไรที่มันไกลตัวเช่นฝนตกรถติด ถูกไหม เขานึกไปแล้วว่าบรรยากาศในรถจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาคิดว่าเขา คิดอย่างไรคะในรถจะเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ลองอ่านใจสามีสิ
กลัวเราว่า
คนเราเมื่อถูกว่าบ่อยๆเนี่ยนะคะคุณค่าในตนเองเนี่ยมันต่ำต้อยเตี้ยติดดินค่ะมีใครอยากจะไปแล้วก็ได้ยินได้ฟังให้รู้สึกว่าเราก็เตี้ยติดดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหมคะ นอนอยู่บ้านดีกว่าไหมอยู่กับต้นไม้ต้นไม้มันไม่ด่าฉัน
แต่คุณแม่ก็ไม่เคยว่าเขานะคะ
ไม่ได้ว่าตรงๆหรือไม่ได้พูดจาหยาบคายนะคะแต่ว่าเราไม่มีโมเมนต์ที่เห็นเขาเป็นฮีโร่อีกต่อไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคู่ของเราเขาก็รู้สึกนะ สมัยเป็นแฟนใหม่ๆแล้วก็โอ้ยพี่ครับพี่ขาคือเขาคือฮีโร่ของเรา แต่วันนี้คุณไม่ได้แสดงให้เขาเห็นแล้วว่าเขาคือฮีโร่ของคุณ แถมพออ้าปากปั๊บถูกตำหนิขยับนิดนึงถูกตำหนิอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเป็นการคุยกัน20นาทีที่ผมไม่ได้ขานเวลาเลยนะ แล้วหมดเวลาด้วยนะ คือเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วคุณแม่ลองคือผมว่าโมเมนต์นี้คุณแม่อาจจะมีคำพูดอะไรอีกหลายอย่างในหัวใจนะ
ค่ะ
ถ้าเทปนี้ on air เมื่อไหร่คุณแม่ ย้อนดูแล้วค่อยๆแกะที่เราคุยกันดีไหมครับ
ค่ะ
เนาะ นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะคุณแม่นะครับที่มานั่งคุยกับเราแล้วก็เปิดใจให้กว้างวันนี้ผมเห็นหน่วยหัวใจคุณแม่เยอะเลยนะครับแม่หนึ่งขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับและขอบคุณครูเกตครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะกลับไปคิดทบทวนนะคะว่าเราจะต้องกลับมาคุยกันนะ ไม่ใช่ว่าคือมีอะไรต้องปรึกษากันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราก็จะไประเบิดลงหรือเก็บไประเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะต้องมาแชร์ความคิดอะ ต้องช่วยกันเอาคุณรักต้นไม้นะแต่คุณต้องพาฉันไปเที่ยวได้นะเราจะได้ไม่มีปัญหากันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเผื่อว่าท่านใดรู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะคะก่อนที่จะไปโทษคู่ของเราเนี่ยนะคะให้ลองย้อนกลับมาถามก่อนว่าแล้วตัวเราเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะแล้วเมื่อเวลามีความขัดแย้งอะไรกันเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งไปเอาไอ้ตัวเนื้อเรื่องมาเป็นตัวขัดแย้งนะคะแต่ให้ลองกลับมาดูซิว่าเฮ้ยเมื่อเราอยู่ด้วยกันสองเราเนี่ยบรรยากาศมันเป็นอย่างไร นะคะใครอึดอัดอะไรตรงไหนนะคะมีอะไรที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้บ้างไหมถ้าอย่างนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะความรักก็จะกลับมาหวานแหววเหมือนเดิมค่ะ